สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ จะมาแนะนำในเรื่องของการแปลงไฟนะครับจาก หก โวลต์เป็น สิบสอง โวลต์นะครับซึ่งก็ หลายๆท่านเนี่ยอยากจะรู้ว่าวิธีการในการที่จะแปลงไฟเนี่ย มันยากไหมแล้วมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการแปลงระบบไฟจาก หก โวลต์เป็น สิบสอง โวลต์และ เมื่อทำเสร็จแล้วมันมีผลอย่างไรเกี่ยวกับตัวรถนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้แล้วก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่อยากจะทำเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์สำหรับ คนที่อยากจะทำเองแล้วก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันนะครับหรือว่าใครที่รู้แล้วก็ดูว่า มันใช่ไหมหากไม่ใช่ยังไงก็แนะนำมาได้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าแต่ละคนแต่ละวิธีการแต่ละช่าง มันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันอย่างไรส่วนวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือว่าแตกต่างเดี๋ยวจะพามาดูว่า มีวิธีการอย่างไรสำหรับการแปลงไฟในส่วนของตัวรถคันนี้เป็น rxk นะครับซึ่ง ได้ทำการแปลงเป็น สิบสอง โวลต์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเริ่มต้นกับช่างลานะครับว่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนถามเองว่า มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วมันทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยฮะอ่ะเดี๋ยวช่างลาติดไมค์ก่อน มา เริ่มกันเลยนะครับอ่าอย่างนี้ เมื่อกี้ได้ เริ่มต้นแล้วนะสำหรับการแปลงไฟ เดิมนะต้องบอกท่านผู้ชมว่า rxk มันเป็นไฟ หก โวลต์นะครับที่เป็นไฟระบบ
ใช่ครับ
เอ ซี ดี ซี
เอ ซี ครับ
เอ ซี
อ่า เอ ซี ขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวเล็กๆเป็นสองขาเพื่อจะแปลงเป็น ดี ซี เพื่อจะมาเข้าแบตเตอรี่
อ่า
ครับ
เอาง่ายๆว่า รถ standard เลยของ rxk คันนี้มันเป็น หก โวลต์นะครับแล้วปัจจุบัน
ใช่ครับ ตอนนี้
ปัจจุบันนี้คนมานิยมที่จะแปลงเป็น สิบสอง โวลต์กันเยอะมากนะครับด้วยเหตุผลเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลอะไรแต่ว่าก่อนอื่นจะให้ช่างลาเนี่ยพาไปเริ่มต้น สำหรับการที่จะแปลงเป็นไฟ สิบสอง โวลต์กันเลยเริ่มจากจุดไหนอ่ะ
อ่าเริ่มจากแผ่นชาร์จก่อน แผ่นชาร์จของ Honda ทีนี้มันก็จะมี อ่าวงจรก็คือเราจะหันเขี้ยวขึ้นมาอย่างนี้นะเดือยอ่าเดือยตรงนี้ก็จะหันอย่างเงี้ยอ่า
วงจร ครับ
อ่าขาขาขานี้ก็จะเป็นแดงเขียวข้างบนจะเป็นขาวเหลืองอ่าทีนี้ ทีนี้ไฟที่ขึ้นมาจากจากมัดไฟข้างล่าง
ครับ
อ่าจะเข้ามาขาว ขาวเหลืองอ่าทีนี้ตรงนี้ก็คือสายเขียวนี่ก็ลงกาวไปเลยลงกาวกับตัวเครื่อง
ครับ
สีแดงเข้ามาที่แบตเตอรี่
ครับ
แค่นี้ครับแล้วก็อ่า ตัวข้างล่างก็จะมี มัดไฟตัวนี้
อันนี้ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
เป็น ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนรุ่นที่ว่าเป็นสิบสองโวลต์ขึ้นมาก่อน
อ่าเปลี่ยนมัดไฟด้วย
ครับ
อ่าอย่างนี้ เพื่อให้เห็นภาพมัดไฟมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้นะมันจะอยู่ในนี้นะครับมันจะอยู่ในนี้แล้วก็มันก็จะมีสายที่อยู่ในตัวมัดไฟมันก็จะมีขึ้นมาที่ ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้ครับ
อ่าเอาเดี๋ยวเอาเอาให้ท่านผู้ชมดู
จะมีเส้นเส้นนี้ที่ขึ้นมา
โอเค อ่าตัวนี้นะครับเอาง่ายๆว่าอันดับแรกเลยคือนี่ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวมัดไฟนะครับที่มันเป็นสิบสองโวลต์อ่ะพอเปลี่ยนมัดไฟเสร็จแล้วยังไงต่อ
อ่าพอเปลี่ยนมัดไฟแล้วก็อ่าเราก็มาจ้ำขาอยู่ฝั่งนี้ฮะ
จำขา
อ่า
ขานี่เป็นขาอะไร
ขาของแผ่นชาร์จตัวนี้
อ่าอันนี้ก็คือแผ่นชาร์จก็ต้องเปลี่ยนถูกไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นชาร์จเป็นสิบสองโวลต์เหมือนกัน
ครับของ Honda
ของ Honda ก็ ตอนนี้เราเราใช้ เราใช้ตัวมัดไฟ สิบสองโวลต์แล้วก็ตัวนี้ก็คือเลือกใช้ของ Honda
ครับของ Honda ได้เลยครับ
Honda นี่เป็นรุ่นไหน
Honda Wave Honda Sonic ได้ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย อ่าต่อไปอ่าเปลี่ยนตัวนี้เสร็จแล้วยังไงต่อ
อ่าทีนี้เราก็มาเดินสายเดินสายเข้าก็คืออย่างที่ที่ได้วาดรูปไว้
เดินสายเข้าเข้าตัวไหนเข้าวงจรตัวนี้
อ่าก็คือ อ่าก็คือสายที่ขึ้นมาอ่ารุ่นนี้มันจะขึ้นมาแค่เส้นเดียวตรงเนี้ยเนี่ย
อ่า
เส้นนี้แหละทีนี้มันก็จะเข้าอ่าเหลืองขาวตรงนี้แหละครับ
ครับ
อ่าเข้าเหลืองขาวอ่าทีนี้ สีเขียวก็คือตรงนี้จะลงกาวไปเลยลงกาวตัวโครง
อ่าลงโครงไป
อ่าแล้วก็จะมีเส้นแดง
เส้นแดงไปไหน
อ่าเส้นแดงตัวนี้วิ่งมาแบตเตอรี่
ไปเข้าแบตเตอรี่
ใช่ครับ มีแค่นี้
แล้วไงต่อแค่นี้
ครับ
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
ไม่ <laughs> ทำไมมันเสร็จไวแท้นึกว่าดูแล้วมันจะยุ่งยากอ่าผมผมไปช้าๆเริ่มต้นจากหนึ่งเปลี่ยนมัดไฟเนาะมัดไฟฝั่งที่เป็นมัดไฟด้านซ้ายนะครับของตัวเครื่องให้มันเป็นสิบสองโวลต์พอเปลี่ยนมัดไฟตอนที่เราเปลี่ยนมัดไฟเราต้องแปลงอะไรไหมหรือว่าเปลี่ยนได้เลย
ก็คือ เปลี่ยนเปลี่ยนมัดไฟ มาใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรเลย
ไม่ต้องแปลงอะไรเลย
ไม่ต้อง
อ่าง่ายๆแล้วก็มาซื้อตัวนี้แล้วก็ใส่แล้วก็
ใช่ครับ ครับ
ทำสายเข้าไปจ้ำ
ทีนี้ อ่าพอพอทำเสร็จขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บ
ครับ
หลอดไฟก็ต้องมาเปลี่ยนด้วย
อ่า
ต้องมาเปลี่ยนเป็นสิบสองโวลต์ด้วย
คือ รถคันนี้เนี่ยถ้าเป็นรถเดิม standard ทุกอย่างมันจะเป็นหกโวลต์หมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหน้าด้วยไหม
ไฟไม่ไฟหน้าไม่เกี่ยวไม่ไฟหน้าไม่เกี่ยว
ไฟ ไม่เกี่ยวเป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวมันเป็นหกโวลต์อ่ะถามนิดนึงถ้าเราไม่เปลี่ยนมันเป็นยังไง
ไฟเลี้ยวครับ หกโวลต์ครับ ขาดครับ
ขาดเลยตุ๊บเลยเพราะอะไร
ขาด ครับ อ่าอาจจะไม่ขาดในตอนนี้แต่ว่าใช้งานไปพัก
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวขาดเลยครับ
ขาดแน่นอน
ขาดแน่นอนครับ
เพราะว่ากระแสไฟมันเกิน
ใช่ครับ
อ่ะอย่าลืมนะครับทำตัวนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวด้วยทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังให้มันเป็นหลอดสิบสองโวลต์และปัจจุบันนี้บอกเลยว่าหลอดไฟตัวที่มันเป็นหกโวลต์นี่มันหายากมากๆแล้วถามนิดนึง มีลูกค้าบางคนซื้อไปแล้วปรากฏว่ายังไม่ได้แปลงไฟแล้วจะไปใช้หลอดสิบสองโวลต์มันใช้ได้ไหม
มันมันไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะติดหลีๆนิดเดียวเองมันจะไม่สว่างเลยครับ
อ๋อ ก็คือไฟมันไม่ถึงว่างั้น
เพราะว่า ไฟมันไม่ถึงครับ
ง่ายๆเลยก็คือไฟไม่ถึงอ่ะสมมติว่าก็เหมือนเหมือนกันกับไอตัวที่ว่าพอแปลงแล้วหลอดไฟไม่เปลี่ยนอันนี้ก็ไฟเกินก็หลอดขาด
ใช่ครับ ครับ
อ่าแต่ว่ายังไม่แปลงไปไปซื้อหลอดสิบสองโวลต์มาใส่ก็ไฟก็ไม่ถึงก็รีรีอีกก็ไม่สว่างอ๋อเข้าใจละทีนี้ถามเพิ่มเติมอ่ะจบหรือยังนี่เปลี่ยนแปลงไฟเป็นสิบสองโวลต์นี่
ไม่ถึงครับลีลีครับ ครับ จบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วครับ
อะไรวะ <laughs> ทำไมมันจบง่ายอย่างงี้
ทีนี้
ถามต่อ
อ่า ถ้าเกิดว่า พอแปลงไฟเป็นสิบสองโวลต์เสร็จปุ๊บเนี่ย ถามว่ารถมันจะแรงขึ้นไหม
เอออยากรู้มากเลยดิ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคำถามขึ้นมาตรงนี้
บางคนบาง เอ๊ะบางคนอาจจะคิดว่า
อ่า
เอ๊ะแปลงสิบสองโวลต์คำว่าแปลงไฟนี่แม่งรถต้องแรงแน่ๆเลยว่ะแบบอยากแปลงบ้างเห็นเพื่อนแปลงก็แปลงบ้างมันแรงขึ้นไหมเอาตรง
เอาตรงๆก็คืออันที่จริงแล้วคือมันมันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันแยกกันคนละส่วนคือ
ๆไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกันเลยคืออ่าในชุดที่เราแปลงคือชุดแสงสว่างก็คือพวกไฟเลี้ยวพวก
อ๋อ
เรือนไม้พวกนี้ไฟเบรกไฟนี่พวกนี้
ไม่ไปไม่เกี่ยวกับเอ่อการจุดระเบิด
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวกันเลยคนละเมนเลยว่างั้น
ครับ คน คนคนละเขาเขาเรียกว่าอะไรอะเพราะว่ามันมันอ่าใช่คนละลายอ่ามันวิ่งขึ้นมาคือ
คนละลาย อ่า
อ่า มัดไฟแสงสว่างก็อีกมัดหนึ่ง
อ่าฮะ
มัดไฟของไอ้จุดระเบิดก็อีกมัดหนึ่ง
อืม
มันแยกกันอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้มันแรงก็เท่ากับว่าก็ต้องไปทำอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับชุดสิบสองโวลต์ตัวนี้ที่เราทำไม่เกี่ยวกันเลยนะครับพี่น้องอันนี้เป็นความรู้นะครับแล้วก็อ่ะทีนี้พอเราแปลงเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นสิบสองโวลต์แล้วมีวิธีทดสอบยังไงช่างลา
ใช่ครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกันเลย ใช่ครับ ก็คือเราก็ต้องมีตัววัดโวลต์ไหนละตัววัดโวลต์เราอ่ยู่ไหน
อาวัดโวลต์นะครับวัดโวลต์
อ่า วัด
อ่าหลังจากทำเสร็จแล้วเออแล้วจะรู้ได้ไงว่าแม่งมันจะเป็นสิบสองโวลต์แล้วทำยังไงวะ
อ่าแล้วก็มีตัววัดโวลต์
นี่ก็คือพอพอเอาตัววัดโวลต์มาจับมันก็เป็นสิบสอง เอาวางเลยเออ
อ่า
เนี่ยฮะพอวัดเสร็จแล้วมันก็ขึ้นเลย
ครับ
สิบสองจุดสี่
ที่แรกที่แรกก็คือแบตเตอรี่มันตัวนี้มันแบตเตอรี่มันอ่อนอยู่
มันอ่อนแล้วมันอ่อนแล้ว
อ่าทีนี้ผมสตาร์ทไปพักหนึ่งแล้วมันมันขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาเอาลองสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยสิอยากรู้ว่า
อ่า
มันมันมีอะไรแตกต่างบ้าง
ถ้าเราเบิ้ลเครื่องมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆถ้ารอบยิ่งสูงมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าจะไม่
มันจะขึ้นขึ้นไป
จะไม่เกิน สิบสามจุดห้าประมาณนั้น
ไม่เกินไม่เกินถ้าเกินอ่ะ
ครับ ถ้าเกินก็คือถ้าเกินมากกว่าถึง สิบสี่จุดห้า ประมาณนี้ก็จะเป็น overcharge ไปแล้ว แบตเตอรี่ก็จะบวมขึ้นมา
อ๋อ
แบตเตอรี่ก็จะพัง
มันจะพังเลย
ใช่ครับ
อ่ามันจะมีอยู่นะครับคือต้องไม่ต่ำกว่าสิบสอง แล้วก็ต้องไม่เกิน
อ่า ไม่เกินสิบสี่จุดห้า
สิบ สิบอ่าประมาณนี้
ครับประมาณนี้ครับ
อ่ะทีนี้พอพออ่ะพอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ย มันเห็นผลยังไงอ่ะเปลี่ยนเป็นสิบสองโวลต์ละมันเห็นผลยังไงไฟสว่างขึ้นไหม
ไฟสว่างขึ้นครับไฟเลี้ยวสว่างขึ้นแต่ดัง
แต่ดัง แต่ดังไฟสว่าง
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่า แต่ยังเป็นหกโวลต์อยู่
อ่ะ
อ่าบางทีไฟมันเกินนะเสียงมันก็จะเพี้ยนไป
เพี้ยนไปเลยแต่เพี้ยนไปเลย
เพี้ยน ใช่ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เราบอกว่า คือถ้าเราแปลงเสร็จแล้วอุปกรณ์ที่จะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นสิบสองโวลต์มีไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังแตร
ครับ
ไฟหน้าเกี่ยวไหม
ไฟหน้าไม่เกี่ยวครับ
ไฟหน้าไม่เกี่ยวไฟหน้าก็เป็นอีกเมนหนึ่งเหรอ
ไฟหน้านี่จะส่วนมากจะเป็นไฟเครื่องครับ
อ๋อไฟหน้าก็คือเป็นเป็นไฟเครื่องไปเลี้ยง
แต่คันนี้ยังเป็นไฟเครื่องอยู่ ครับ
ไม่เกี่ยวกับพวกไฟเลี้ยวเลยแล้วแล้วก็
ครับ
เอาเอาหลักๆเลยมีแตรกับไฟเลี้ยวแค่นั้น ถูกไหม
ครับ
แค่นี้จบละ
ครับ
แล้วมีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะแปลงเป็นสิบสองโวลต์ไหมมีอะไรที่แบบชวนปวดหัวบ้าง มีไหม ก็ไม่น่าจะมีอะไร เนาะ มันก็มีประมาณนี้ความยากของการแปลงสิบสองโวลต์มีอะไรช่างละ
ตรงนี้ผมว่ายังยังยังไม่ไม่ไม่ค่อยยากนะครับเพราะว่ามัน
ความยาก เหรอ
วงจรมันมันไม่ซับซ้อนครับ
อ๋อ
มันมีแค่ไฟ สี่เส้นเอง
เออ
ครับ
แค่รู้หลักการมันจะง่ายมาก
อ่าแค่ ครับ
รู้ว่าเส้นไหนเป็นอะไร
อันดับแรก อันดับแรกคือให้รู้ตรงนี้ก่อน
อ่าให้ให้ให้รู้ให้รู้ตัวนี้นะฮะอันนี้นี่ให้ให้รู้วงจรตัวนี้
วงจรตรงนี้ก่อนนะ อ่าก็คือตรงนี้ก่อนก็คือคือ ก็คือตรงที่ผมเขียนไว้เนี่ยอ่ะ
อ่า
ตรงนี้แหละ
นี่เลยนะครับนี่ก็ให้ให้รู้ว่าสายไหนอยู่ตำแหน่งไหนแค่นั้นเองแล้วก็เดินให้มันถูกนะครับมันก็จะแปลงได้
อ่าให้รู้ตรงนี้ก่อน ขาไหนเป็นขาไหนใช่ครับ
แล้วนอกจาก rxk แล้วเนี่ยการแปลงไฟสิบสองโวลต์ให้เป็นสิบสองโวลต์ทำได้กับรถรุ่นไหนบ้างพอรู้ไหม
คือผมเท่าที่ผมเคยแปลงมานี่คืออย่าง คันที่แล้วก็คืออะไร J เจ เอ็กซ์ ร้อยหรือว่าอะไรนะ
เจ เอ็กซ์ พวกเอ่อพวกรถพวกรถรุ่นเก่าเนาะ
รุ่นเก่าครับ
รุ่นเก่าที่มันเป็นรถแบบรถโบราณรุ่นเก่าทั้งสองจังหวะสี่จังหวะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วสมัยนั้นจะทำเป็นรถหกโวลต์มา เออแล้วก็มีอย่าง เอฟ ซี ที่ ปิดการขาย เอ อาร์ แปดสิบ Micro อันนี้ก็ แปลงเป็น สิบสอง โวลต์คิดว่าน่าจะทำได้เนาะ
คิดว่าน่าจะได้ครับ
เดี๋ยวต้องเอามาดูคิดว่าวงจร
เราต้องมาดูครับ
คงไม่สลับซับซ้อนเท่ากับ rxk ด้วยซ้ำนะไมโครเนี่ย
แต่ว่า ไมโครนี่ผมก็ยังไม่เคย
ไม่เคยทำ
ไม่ไม่เคยทำ
แล้วมีอะไรอ่ะเดี๋ยวนะลีโอเออลีโอ
ลีโอนี้สิบสองอยู่แล้ว
อ๋ออันนั้นอันนั้นเราเราไปแปลงเป็นกล่องแดด
ครับกล่องแปลแปล
เออ อันนั้นเป็นเรื่องของความแรงละ
อ่าใช่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นเป็นความแรง
ใช่ไหม อันอันนั้นคือแบบถ้า
ใช่
ถ้าแบบรถไปไปแปลงไฟเพื่อที่จะให้แรงอันนั้นมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยแปลงไฟเพื่อให้ไฟมันสว่างแล้วก็ให้มันสามารถใช้ได้กันกับอะไหล่ที่มันมีอยู่ณปัจจุบันเพราะว่า พวกหลอดไฟที่มันเป็นหกโวลต์ปัจจุบันนี้มัน มันผมว่าหายากอ่ะ หลักๆคือตอนนี้เขาขายเป็นสิบสองโวลต์กันหมดแล้ว นะ เออก็ประมาณนี้แหละนะครับวันนี้ก็มาให้ความรู้กันสำหรับคนที่กำลังอยากจะแปลงไฟเอ่อจากหกโวลต์เป็นสิบสองโวลต์นะครับบน rxk คันนี้นะฮะหรือว่าคันอื่นก็ได้ที่มันเป็นหกโวลต์อยู่อยากจะแปลงเป็นสิบสองโวลต์ก็ น่าจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับเพียงแต่รู้หลักการเรื่องของสายไฟเท่านั้นเองนะยังไงชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆหากใครมีความรู้ดีๆแนะนำกันได้นะครับยินดีที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้มีความรู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ